ทำไรอ่ะ โอ้ยดูหน้าผากดิ
สวัสดีครับ ไปแต่งงานกัน
2 3
วันนี้เราเลือกที่จะออกเดินทางก่อนครับ เพราะว่าเราจะต้องไปจัดสถานที่แต่งงานเพื่อเซอร์ไพรส์เพื่อนที่พัทยาเนาะ
พัทยา
พัทยา แต่ว่าเพื่อนอ่ะมีข้อแม้ว่าคนที่จะไปเนี่ยคือต้องตรวจ ATK ก่อนเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ความมั่นใจของเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็อยู่ที่จุดแวะพักรถตรงมอเตอร์เวย์ก็เลยถืออาสาว่าจะตรวจกันตรงนี้เลยจะได้มั่นใจนะครับ ร้องไห้เลยเหี้ยแม่งเละถ้าเราตรวจแล้วเราเจอก็คือ
กลับบ้าน
กลับบ้าน ไม่ได้ไป
พวกยังปัดไม่เสร็จเลยอะดามไว้อยู่
ตั้มกับนัทจะต้องดีใจที่พวกเราทำให้
ตั้งนานไม่ทำนี่ก็งานร้อนเหมือนกันนี่เกือบจะลืมนะทุ่มครึ่งเพิ่งนึกได้ว่าแบบ
ต้นไปเอา
ใช่
เรียกแก๊ปให้กูนั่งไปด้วยไงกูเรียกไม่เป็น
นี่ไงฝีมือโฟมผมเป็นไงครับ
นี่คือโฉมหน้าของผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน
กี่โมงคะตื่นกี่โมง
นี่คือสภาพผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะคะมาจัดสถานที่นะคะให้เพื่อน ก็จะมีเดี๋ยวเป่าลูกโป่ง ติดริบบิ้น ทำแกลเลอรี่ให้เพื่อน ก็จะประมาณนี้ห้อยรูป ตุ้งติ้งบ่าวสาว นี้
วันนี้เรามาทำอะไรครับคุณต้น
มาเตรียมของจัดงานให้ งานแต่งเพื่อนย้อนหลังครับ
ขอดูของกินหน่อยครับโอ้โห
อันนี้ช่องต้นไหม
ใช่ค่ะช่องเด็กโกรธค่ะ
ชื่อว่าอะไรนะ ชื่อว่าอะไรนะ
ชื่อว่าเด็กโกรธค่ะ
แต่งตัวให้เจ้าสาว
เดี๋ยวมันต้องมีคนถือแหวนไปมอบให้เจ้าบ่าวแล้วก็ให้เจ้าบ่าวมอบให้เจ้าสาว
เออเดี๋ยว เรื่องมากจัง
อ๋อตื่นตันเดี๋ยวกูตื่นตันก่อนกูต้องตื่นตันปะ เอ้ยจริงๆมันก็มีนิมอลอยู่นะอันนี้คือจัดเองหรือยังไงคะบอกอ๋อเปล่าค่ะจัดให้เพื่อนเขาก็บอกว่าเดี๋ยวแถมการ์ดไปให้นะคะแบบแล้วให้เราไปเขียนเองเป็นคัมภีร์บาทหลวง
ใช่แต่ว่ามีอะไรวะ
ซึ่งเปล่า ว่างไม่มีอะไรให้คิดให้นึกเอาให้นึกเอาเอง
ไม่เมื่อคืนซ้อมอ่ะยังคืออ่านชื่อเจ้าบ่าวผิดเลยชัดเลยนะ
อะไรนะชัดชนไม่ใช่มันชัดชัยไม่ใช่ชัดชนเหี้ยหน้าอะไรนะหน้า
2 3 โอเค
บาทหลวงเขากินข้าวอยู่นะ
บ้านหลวงเราทำหน้าที่
มืออาชีพนะครับ
ไม่เป็นแล้วเขาโชว์จัง
ไม่เป็นแล้วเขาโชว์จัง
พอได้ไหมคะเจ้าของบ้าน
เจ้าหน้าที่
พอได้ไหมคะ
สงสัยได้เปลี่ยนคนทำ
อ๋อ
เนื่องด้วยวันนี้เป็นวันที่ดีนะครับ พวกเราและเพื่อนๆ ขอจัดงานรื่นเริงให้เพื่อนๆทั้งคู่ ได้มีความสุข สุขสมอารมณ์หมายเราได้เตรียมห้องไว้ให้แล้วนะฮะ จัดตั้มน้อยสักทีนะครับ เริ่มพิธีนะครับ
เอาดิ จะรับไหมล่ะ
พูดว่าอะไรวะ
ทำอะไรอ่ะ
ฮัลโหล คุณชัดชนครับ คุณรับคุณณภัทรเป็นภรรยาไหมครับ
รับครับ
คุณณภัทรครับ คุณรับคุณชัดชนเป็นสามีไหมครับ
รับค่ะ
พูดดังๆครับเดี๋ยวตบกระบาลฮะ
รับค่ะ
ณต่อไปนี้นะครับ ขอประกาศว่าทั้งคู่เป็นสามีภรรยากันอย่างถูกต้องนะครับ ของพวกเราเพื่อนกันครับสาธุ จูบเลยครับจูบครับจูบครับต้องจูบ อ๋อสวมแหวนครับ
สวมแหวน
ขอเชิญเจ้าบ่าวสวมแหวนให้เจ้าสาวครับ
เอาละ
สักขีพยานนะครับ เฮ้ยบาทหลวงเขินว่ะ เจ้าสาวครับ
ครับ
เชิญสวมแหวนให้เจ้าบ่าวครับ มีอันเดียวเหรอ
ให้ยืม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 
ไปไม่นะ
ข่าวด้วยเธอ
มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ
นี่มาจากระดับพุทธ
ปาร์ตี้ดีกว่า
หนึ่งสองสาม
ไป
โอ้ยหันให้กล้องด้วยหันให้กล้องด้วย นี่ของซันมาวรหมัดนะครับ
วันละหมัดนะคะไม่ใช่สองหมัด
วรหมัดสองหมัดสามหมัดสี่หมัดนะครับ
รอหลานรอหลาน
รอหลาน
อันนี้เป็นรถเทศบาล รถขนขยะ ไปไหนอะ
ทิ้งขยะ
แกงขนขยะ
โอเคพร้อมทิ้งขยะครับให้เรียบร้อย ถอยถอยเหมือนเดิม
ระวังคนด้วย
เสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยขับกลับมาตรงนี้ใช่ไหม